สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักหลาน้อย <coughs> ภูผาครับผม เช้านี้บ้านสวนสวรรค์ <coughs> กำลังมีความสุขครับพี่น้อง เตรียมงานกันใหญ่โตเลยนะครับ เตรียมงานกันทั้งปู่ทั้งย่าทั้งอาแคทถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง คลิปนี้ต้องขอบคุณอาแคทหลายๆ ภูผา <coughs> ที่เอามาใช้งานนะครับเนาะ เพิ่นคงสิบ่ว่าหยังกันนะครับเนาะ เผยแผ่ร่วมกันไป <coughs> ภูผาก็ขอบคุณ ความมีน้ำใจหลายๆครั้งนะครับ ไปเบิ่งผลงาน ไปเบิ่งบ้านสวนสวรรค์ ไปเบิ่งบ้านน้องกำลังจัดกันใหญ่โตเลยนะครับ เชิญครับผม ลองเบิ่งนะครับ
พันเก่งเนาะ แม่นใช่ญาตินี่แหละก็เลยเชิญเชิญเพิ่นแม่นเชิญเพิ่นมากินข้าวเช้าอยู่นี่ อ่าเนาะพี่น้องก็เดี๋ยวรอติดตามในแค่สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆผู้เฒ่ากำลังพากันกินข้าวแล้วก็ซุมอาบูซุมหน้ากำลังพากันอ่าเซ็ตถ้วยเซ็ตจาน สลบซะละลุงไปเด้อลุงเอาเร็วๆนะเดี๋ยวเขามีน้ำงวดให้พรุ่งนี้ <laughs> อยากได้น้ำอะไร <laughs> ชื่อว่านักกระสอบรักแหลก <laughs> กินมาทีนี้ไปนอนที่สอบประสัน <laughs> คืออยู่อันนี้อันนี้คืออยู่พี่น้องโอ้อันนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม นี่คือต้มเนื้อ โอ้เนื้อเนื้อต้มเนื้อต้มเนื้อเอาเลยไปเอออันนี้ขวดเฮ็ดอีหยังอันนี้ ขัวไว้ใส่ย่ำค่ะ อืมมียำน้ำเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมีเมนูอีหยังแน่เดี๋ยวเฮามาสัมภาษณ์แม่ครัวเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์แม่ครัวว่ามีเมนูอีหยังแน่มื้อวันที่หก ก็คือ เห็นแม่ เอฟ ซี แจ้งมาว่า กลุ่ม กลุ่มบ้านหัวใจสีม่วง เดินทางสิบโมง สิบโมงมื้อนี้ อาจจะมาฮอด แค่แค่เดาเบิ่งอาจจะมาฮอดประมาณหกโมงหรือทุ่มหนึ่งประมาณนี้ นี่เนาะพี่น้อง ก็ขอให้แม่แม่บ้านหัวใจสีม่วง ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะเนาะเห็นแม่ทักมาบอกแค่เมื่อวานนี่เนาะว่า แม่จะไปพรุ่งนี้นะสิบโมงประมาณนี้สี่ก็ถามว่า จากกรุงเทพมาบ้านนี่จักชั่วโมงแคทก็เลยว่าประมาณแปดชั่วโมงครึ่งถึงเก้าชั่วโมงนี่ละ แต่ถ้าแต่ถ้า เหมือนนี่น้อง น้องลงมานี่อะ นั่งรถแปดชั่วโมงครึ่งเหมือนกันนั่งรถตู้มา พี่น้องบรรยากาศกำลังเว้าอันเรื่องอันคุยกันเรื่องเลือกตั้งเรื่องอย่างนี้เนาะพี่น้อง แซ่บบ่ลุง แซ่บบ่ เอาจังไหน เอ๊ะ อ่ะเอาเลยจ้ะแค่กินแล้ว เออ แกงขี้เหล็กพี่น้อง
เอามาลาบนะ
ว่าได้ข่าวว่าสิบ่อยู่ตักไอติมได้มื้ออื่น
โอ้ติดงานภารกิจ
ติดภารกิจแต่ว่าก็สิเอามาตั้งไว้นี่แล้วพี่น้อง
ครับบ่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แค่สิตัก <laughs> เดี๋ยวแค่สิตักติดภารกิจด่วนไปเบิดมือเลยวันน่ะ
ขอไปมัน ขอเพิ่นไปจักสองสามชั่วโมงนี่ล่ะเพราะว่า
ไปตั้งแต่เช้าป่ะ
สองโมง
เออก็พอดี พอดีไหมไปกัน
กรรมการเลือกตั้งนี่
อืมน่าเป็นอีหยัง
กรรมการเลือกตั้ง
กรรมการเลือกตั้ง ก็เลยได้ไปประชุม ไปร่วมน้ำเพิ่นพี่น้อง มื้ออื่น อันนี้ได้ไปอยู่บ่ดิ <laughs> อันนี้ อันนี้พูดจัดโต๊ะ <laughs> จัดโต๊ะคืนนี้ แผนกจัดโต๊ะ เป็นพี่น้องเขาพี่เตียง มา <laughs>
สรุปสรุปแล้วผู้ใดเอาไปเทศไทยเรื่อง
ไอโต
โก้โก้โก้ยังไง
โอ้อันนี้พอดีเลยหอยมืออื่นสุกพอดีเรื่องเลย กล้วย หอยมืออื่นสุกพอดี <laughs> เออ พี่น้อง อันนี้โอ้นี่พี่น้องแนวหากินค่ะ บ้านเฮา ถนนน้อยนะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อได้นี่พี่น้อง ปูกับยาเพิ่นเฮ็ดเอาที่ไทยเบิ่งมื้อน่ะ
เอาละงามที่สัน
ได้บ่ป้า
สวยงามมาก
ได้บ่
ไรจนแล้วมันก็บ่งาม
นี่ละตามอันนี้เฮาง่ายๆ
จริงมันต้องบาทมันต้องเฮ็ดสวย
อืม เราบ่เคยเฮ็ดแล้วเราเฮ็ด เอาเพราะแบบ
เออ
นี่แก้ขัด
แก้ขัด
แม่น แต่ว่าอันนี้อยากบางอยู่แต่ว่าอันนี้ได้อยู่นั่นน่ะ
บางพวกแข็งก็หาเขาก็จะเรา
หาบแม่นต้องหาอันแนวเบาๆหาบ
หาพ่อหาอย่างมาคงกัน
มื้อนี้ทุกคนก็คือกินข้าวอิหยังเรียบร้อยก็สิพากันแยกย้ายกันเฮ็ดงานก็คือ จ้ะ
ละเด้ อันเด้มาละเด้ เจ๊นี่เด้ผู้หนึ่งแล้วยังเฮ็ดอีกตัวน่ะ ควบกับบ่มีลืมควบบอก
มื้อนี้ก็สิได้พากัน ผู้เฒ่ามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้แยกย้ายกันเฮ็ด แล้วก็
เอาไปเอาของมาพูด
ประมาณทุ่มสองทุ่มแค่ก็สิได้ออกไปรับน้อง เนาะพี่น้องก็แคทฝากติดตามคลิปนำแหน่เด้อมื้อนี้ว่าสิอิหยังอัปเดตแหน่
พูดพูด
เนาะจ้ะเนาะ
เฮ้ย
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ก้มหันน่ะป้าบ่ได้ โอ้ยกับเอิ้นน่ะบ่หันกูเลยนะ กูนี่บ่หันยามยาเอิ้น พูดแหม ห่านไปอีกแล้ว ไปแน่
แล้วเธอกระทบเลยพ่อ อ๋อแต่ไม่เป็นแนวห้องโทรทัศน์ตัว สำหรับพี่น้องในคลิปนี้แค่ขอฝากไว้สักคลิปหน้าพอกันไหมจ้าแต่คลิปหน้าแค่มาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า